5 โช้คที่ได้ไปต่อในปี 2026 ใครที่ขี่รถ Forza Xmax Zontes บอกเลยว่าห้ามพลาด 1. Öhlins เป็นโช้คจากแบรนด์สวีเดน ที่สายแต่งหลายคนน่าจะรู้จักกันดี กับจุดเด่นที่เห็นมาตั้งแต่ไกลก็คือในเรื่องของความสวยงาม รวมถึง feeling ของการขับขี่ด้วยที่หนึบและควบคุมง่าย เหมาะกับคนที่อยากอัปเกรดครั้งเดียวจบ ทั้งเรื่องของ feeling และความสวยงาม โดยมีราคาอยู่ที่ 25,000 บาท 2. Profender X Plus รุ่นใหม่ที่กระแสดีปรับการตั้งค่าได้ละเอียด ไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็คือมีจุดปรับอลูมิเนียมที่สามารถ custom สีได้ถึง 8 สี เหมาะกับสายใช้งานจริง บรรทุกของสายแต่งออกทริป ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ โดยมีราคาอยู่ที่ 13,900 บาท 3. YSS G Modic รุ่นใหม่ของ YSS ที่ดูเรียบหรู สปอร์ต มีให้เลือกถึง 2 แบบ ทั้งแบบธรรมดาและไฮดรอลิกที่จะช่วยปรับเซตให้ง่ายขึ้น นุ่มและคุมรถได้แม่นกว่าเดิม เหมาะกับคนที่อยากได้เซตโช้คแบบละเอียดเข้ากับสไตล์ของตัวเอง รุ่นธรรมดาจะอยู่ที่ 14,900 บาท และรุ่นไฮดรอลิกมีราคาอยู่ที่ 22,900 บาท 4. Profender X Series รุ่นก่อนของ X Plus ที่ฮิตมากในเวลาเดียวกัน ถึงแม้ว่าตอนนี้จะหยุดสายผลิตแล้วสำหรับคนที่ใช้อยู่ถือว่าเป็นรุ่นเก่าที่ได้ใช้โช้คที่มีความทน feel แน่น โดยมีราคาอยู่ที่ 11,900 บาท และรุ่นสุดท้ายกับ YSS GTX เป็นรุ่นที่เด่นในเรื่องของความคุ้มค่ากับสมรรถนะ ปรับค่าได้ตามรุ่นท็อปๆใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบาย เป็นโช้คที่เข้าถึงง่าย งบประหยัด โดยมีราคาอยู่ที่ 19,000 บาท โช้คทุกรุ่นนะครับ สามารถผ่อนชำระได้ 0%นานสูงสุด 6 เดือนสำหรับ YSS และ Öhlins และผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือนสำหรับ Profender สำหรับใครที่สนใจรุ่นไหนนะครับผมสามารถเข้ามาชมสินค้าจริงพร้อมติดตั้งได้ที่ Motofiix ทั้ง 4 สาขาเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาถนนจันทร์เอกชัย34พระโขนง และสาขาวัชรพล หรือถ้าเข้ามาจองคิวติดตั้งผ่านไลน์แอด Motofiix ได้เลยนะครับ